น้องบีขับแค่รับส่ง 5,000 กิโลละกัน น้องนิสขับแค่รถไฟฟ้า 5,000 กิโลเหมือนกัน
นี่คุณสองรูปใครอะ
ผมกำลังคำนวณเบี้ยประกันให้น้องๆแต่ละคันอยู่ เพราะประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย
เริ่ม 4,900 บาทต่อปี โทร 1736
สวัสดีครับพี่ต้อยครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะธัมโมโง่อยู่ได้เช่นเคยนะครับ
ครับ
ยกประเด็นร้อนแรงมาเลยครับวันนี้เกี่ยวกับพ่อแม่ คนที่เขาออกมามีประเด็นกันในตอนนี้คนในโซเชียลก็คือพ่อแม่เนี่ยไม่มีบุญคุณแค่ทำให้เราเกิดมาและคนที่คิดแบบเนี้ย คือในทางธรรมะเนี่ยครับพวกคนพวกนี้จะเป็นยังไง
อ๋อ ตอบได้เลย ตาย แล้วนรกแน่
ไปนรกอย่างเดียวแน่นอน
ไม่มีทางเป็นอย่างอื่น นะ ประเด็นนั้นเป็นสาระสำคัญเนี่ยนะสิ่งแรกที่พี่อยากพูดก่อนว่า ในพระพุทธศาสนาเนี่ยนะสิ่งที่จะนำพาไปสู่นรกเนี่ยนะ เขาจะเรียกว่าก็คือผู้ที่มีความคิดแบบมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิคือ เชื่อว่ากฎแห่งกรรมไม่มี นะ เมื่อกฎแห่งกรรมไม่มีก็จึงเชื่อต่อไปว่าพระพุทธเจ้าไม่มี คำสอนพระพุทธเจ้าให้หลุดจากกฎแห่งกรรมก็ไม่มี อันนี้เขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ดังนั้นเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยนะในโลกโซเชียลเด็กคนรุ่นใหม่นะ ซึ่งได้รับความคิดมาจาก ตะวันตก นะฝรั่ง ปั่นกระแส เพื่อที่จะ ให้ สังคมเนี่ยมันเดินไปสู่วิถีแห่งอิสรภาพในความหมายของตัวเองดังนั้น ไอ้พันธะ ที่ผูกพัน ก็คือพันธะที่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่ แล้วก็พูดกันถึงเรื่องบุญคุณ เพราะฉะนั้น เมื่อลูก นะอยากจะพ้น จากพันธะผูกพันโดยเฉพาะความคิดอันเป็นอิสระเสรีแล้วก็ผูกกับความคิดทางการเมืองด้วยเนี่ยนะและพ่อแม่มาพูดไปอีกทางหนึ่งมันจึงนำพามาสู่ว่าเฮ้ย เราไม่มีบุญคุณต่อกัน นะคุณทำให้ผมเกิดเป็นเรื่องตามหน้าที่เพราะคุณอยากมีเซ็ก นะอยาก มีผมหรือมีฉันเป็นลูกก็ต้องเลี้ยงนะ พี่ถึงตอบว่านี่แหละคือนรกแน่นอนเพราะอะไรนะ ก็เพราะว่านะ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมนุษย์ สัตว์ เทวดา เปรตอสุรกายและสัตว์นรก ซึ่งวนเกิดอยู่ในหกภพภูมิ นะ ล้วนแต่เป็นไปตามกรรมที่กระทำกรรมที่กระทำนะ จะส่งผลให้เกิดอะไรบ้าง นะ ส่งผลให้เกิด สอง ส่งผลให้เราจะต้องไปชดใช้ นะ กรรมไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย นะกรรมก็คือการกระทำ เพราะคำที่ แปลว่าเราจะต้องไปชดใช้เนี่ย ไม่ว่าเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายเราต้องชดใช้ทั้งสิ้น ทีนี้ภายใต้การชดใช้ที่พี่บอกมาเสมอว่าการติดอยู่ในกฎแห่งกรรมเนี่ยนะ ทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ย กรรมมันมาจากความคิด และความคิดมันไวมาก ที่พอความคิดมันไวมากเนี่ยนะ มันจึง เป็นโอกาส ที่จะทำให้คนเนี่ยคิดไปทางกิเลส แล้วพระพุทธเจ้าสอน ว่า ถ้า ตอนที่ตายเนี่ย ความคิดเศร้าหมอง คือเอียงไปทางกิเลสเอียงไปทางปัญหาเอียงไปทางในสิ่งที่มันไม่ผ่องใสไม่เบิกบาน มันจะไปสู่ทุคติก็คือไปนรก นึกออกไหม ทีนี้ อีเด็กรุ่นใหม่เนี่ยที่พูดกันเนี่ยนะ มันก็อยู่ภายใต้ กิเลสปกติ พวกนี้ก็คือว่า ถามว่ามันยังไปทำบุญไหมมีมันยังไปทำบุญนะ มันยังเข้าพิธีนะเวลาแต่งงาน
อืม ครับ
มันยังนิมนต์พระมาเลย มันยังโน่นนี่มาเลย มันเข้าสู่วิถีที่ว่าอะไรอันไหนที่เป็นประโยชน์ที่คิดว่ากูจะเป็นบวก <laughs> กูก็ทำนับถือพุทธกูก็นับถือตามสำเนาทะเบียนบ้านตามใบเกิด
อืม
แล้วก็คิดแต่เรื่องประโยชน์ที่ กูจะได้ นั่นคือการทำบุญ แต่ไอ้ส่วนที่ทำแล้วเป็นปัญหากับชีวิตกูเนี่ยกูไม่ได้คิดนะ บาป นะ พี่บอก หลายครั้งหลายหนว่าบุญบาปมันไม่มีหรอกมันคือกฎแห่งกรรมนะทีนี้ กลับมาให้แคบว่ากฎแห่งกรรม ของการที่เรา มาเกิดกันเนี่ย ถามว่านะ พ่อแม่ทำให้เกิด แล้วมึงเคยตั้งคำถามไหมว่าตัวมึงอ่ะ คืออะไร ตัวมึงคือสเปิร์มอัน
อืม
วิ่ง มาอยู่ในรังไข่ ค่อยๆเจริญเติบโตเป็นก้อนเลือดก้อนเนื้อมี สิ่งที่เราเรียกว่าสังขารต่างๆเพิ่มเติมตับไตไส้พุงขนเล็บฟันหนัง แล้วก็ออกมาเป็นตัว สิ่งแรกก่อนนะ มึงไปทดลองก่อนนะว่า มึงเอา อีน้ำหนัก ที่เท่ากับเด็กแรกเกิด นะ2 โล 3 โล 4 โลอะไร ก็ตามแต่เนี่ยเอามาผูกหินไว้ที่หน้าท้อง แล้วมึง เดินกินอยู่นอนแบบนั้น ไปสัก 3 4 5 เดือน มึงจะรู้ถึงความ เรียกว่าเหนื่อยแสนสาหัสของผู้ที่เป็นแม่ พ่อหาเงินมาเลี้ยงดูแม่เพื่อให้แม่ทนุถนอม ลูก ยังใช้ว่าเป็นหน้าที่นะ ให้บอกว่าไอ้สเปิร์มที่วิ่งมาเนี่ยนะในคำสอนพระพุทธศาสนามันต้องมาสันดาปกับจิต ที่เคลื่อนมาเกิด ทีนี้จิตที่เคลื่อนมาเกิดเนี่ยนะ มันจะต้องเป็นจิตที่มี ผูกพัน กันด้วยกรรมมาแล้ว นะ จะได้แปลกใจเลยหากมีลูกกตัญญูลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่โน่นนี่นั่น นะเพราะมันเป็นกรรมผูกมานะ มึงมาเกิดด่าพ่อด่าแม่มันก็กรรมผูก และกรรมผูกนี้กรรมก็ยิ่งม้วนส่งผล พา ลงสู่หายนะลงสู่นรกต่อไป แล้วเวลาจะกลับมาเป็น คนอีกทีนะไม่ง่ายนะ พระพุทธเจ้าบอกว่า เวลาจะมีโอกาสเกิดเหมือนเต่าตาบอดตัวหนึ่งลอยในมหาสมุทรคิดดูที่มหาสมุทรกว้างขนาดไหน100 ปีโผล่ขึ้นมาครั้ง ให้อยู่ในห่วงยางหรือแอกซึ่งลอยอยู่ในมหาสมุทรเหมือนกันคิดดูที่โอกาสจะยากขนาดนั้น แต่คำพูดนี้มันไม่มีประโยชน์กับพวกมึงหรอก เพราะมึงไม่เชื่อ
อืม
มึงไม่เชื่ออยู่แล้ว นะ ถ้ามึงเชื่อ มึงก็จะไม่พูดแบบนี้ไม่ทำแบบนี้นะ
ครับ
แต่นี่คือคำเตือนนะ คำพูดเอาไปคิดไตร่ตรองเป็นประโยชน์ ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องลงนรกหรอก คนอื่นเขาดีกับเราเนี่ย เราควรดีตอบไหม
ควรพี่
พ่อแม่ดีกับเราหนักกว่าคนอื่นไหม
หนักกว่า
เราก็ควรดีตอบมึงมาบอกเป็นเรื่องหน้าที่ได้ไง ถูกไหม
ครับ
แค่ เรื่องการทำดีต่อพ่อแม่ ซึ่งหมายถึงก็คือการตอบแทนบุญคุณอ่ะเขาเลี้ยงดูเรามามึงก็ตอบแทนบุญคุณเขาเนี่ย มึงยังคิดไม่ได้มึงยังทำไม่ได้ มึงจะไปทำเรื่องส่วนรวมเรื่องประเทศชาติเรื่องคนอื่นๆได้ไง
อืม
คือถ้าเป็นพี่ กูไม่คบมึงหรอก เพราะขนาดคนที่ดีกับมึง มึงยังไม่ดีกับเขาด้วยเลยแล้วกูเป็นใคร
อืม
มานั่งแดกเหล้าไปเที่ยวไปโน่นไปนี่กัน ฮะ มึงจะรักมึงจะดีกับกูเหรอ
อืม
อ่ะฟลุกคิดว่าเราเวลาเรามีสังคมที่อยู่ร่วมกันเนี่ยมันต้องดีต่อกันไหม
ต้องพี่
สังคมมันถึงได้อยู่
ใช่
ไม่ต้องมาสังคมใหญ่เอาสังคมเล็กๆแบบวงเพื่อนฝูงก่อน 3 4 5 คนเนี่ยนั่งกินเหล้าพูดคุยกัน นึกออกไหม อันนี้แหละเป็นเรื่องสำคัญเพราะนั้นนะไปคิดไตร่ตรองให้ดีเถอะนะ ค่อยๆทบทวนนะ ไอ้สิ่งที่เวลาพูดและเวลาทำอะไรเร็วๆเนี่ยเขาเรียกมันไม่มีสติ นะแต่ถ้ามีสติเย็นๆนิ่งๆมึงนึกถึงตอนที่มึงร้องไห้มึงนึกถึงตอนที่มึงมีความทุกข์แล้วเขามาปลอบโยน นะเขามาแสดงความรักแล้วมึงไปทบทวนความรู้สึกในใจมึงตอนนั้นกับตอนที่มึงมาพูดอะไรแบบนี้ตามกระแสของตะวันตกแม่งที่ปั่นกัน มันไม่ได้พาให้เกิดเฉพาะหายนะของประเทศหรือสังคมตัวมึงหายนะด้วย และมึงเชื่อไม่เชื่อเรื่องนั้นนรกก็ตามแต่ นรกรอมึงอยู่
น้องบีขับแค่รับส่ง 5,000 กิโลละกัน น้องนิสขับแค่รถไฟฟ้า 5,000 กิโลเหมือนกัน
นี่คุณสองรูปใครอ่ะ
ผมกำลังคำนวณเบี้ยประกันให้น้องๆแต่ละคันอยู่ เพราะประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย
เริ่ม 4,900 บาทต่อปี โทร 1736